มีคำถามมาหาครูเยอะมาก ครูมีหัวข้อ KPI ไหม หนูอยากจะประเมินคนในแผนกจัดซื้อ มันจะต้องตั้งหัวข้อยังไง หนูอยากจะปรับปรุงในแผนกให้ดีขึ้นหนูจะต้องทำยังไง ทั้งปรับปรุงและหัวข้อแผนกจัดซื้อครูจะพูดรวมในคลิปนี้เลยนะคะ เพราะมันเกี่ยวเนื่องกัน เพราะถ้าคุณจะปรับปรุงแผนก คุณยังไม่รู้หัวข้อที่คุณจะปรับปรุงคุณก็ไปไม่ถูก การที่คุณจะปรับปรุงแผนกมันก็คือหัวข้อที่จะประเมินเขานี่แหละ หัวข้อที่จะดูเขานี่แหละ ว่าคุณจะดูอะไรในมุมไหน ปกตินะที่ครูตั้ง KPI อ่ะ ครูจะมามองงานในแผนกครูก่อนว่าครูซีเรียสเรื่องอะไร บริษัทเขาต้องการอะไร แล้วก็มาดูแผนกให้มันล้อไปกับบริษัท อย่างเช่นบริษัทต้องการผลกำไรที่มันมากขึ้น มันก็หนีไม่พ้นที่จะต้องมีหัวข้อ save cost เพราะว่า save cost มันเห็นได้ชัดเลยว่าเพิ่มกำไรได้มากขึ้น ทุกบริษัทต้องการผลกำไรทั้งนั้น แล้วส่วนอื่นล่ะที่มันจะต้องไปเซิร์ฟกับคนอื่น จัดซื้อเป็นแผนก support อยู่แล้ว เขาเรียกว่า back office ใครต้องการข้อมูลจากจัดซื้อเยอะที่สุด จัดซื้อก็ต้อง improve ตรงนั้นให้มากที่สุด ทำตรงนั้นให้มันดีให้มันตอบโจทย์เขามากที่สุด อย่างเช่นโรงงานเป็นฝ่ายผลิตจัดซื้อก็ต้องดีลกับฝ่ายผลิตเยอะอยู่แล้ว ก็ต้องเซิร์ฟตรงนั้นให้มาก หัวข้อก็อาจจะเป็นส่งของ on time เปิด PO ให้ทันตามกำหนดเวลา แล้วถ้าสมมติบริษัทคุณเป็น trading ซื้อมาขายไปคนที่เกี่ยวข้องที่สุดก็คือเซลล์ เซลล์เขาต้องการอะไรจากคุณน่ะ เซลล์เขาก็ต้องการให้คุณหาราคาให้เขาได้เร็วที่สุด อันนี้คุณก็ต้องตั้งหัวข้อเซิร์ฟเขาหาราคาให้ทันในเวลาเท่าไหร่ก็ต้องตั้งไป ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องเครียดของจัดซื้อเลยนะ หาราคาให้ทันเนี่ย คือผลมันคือราคาที่ต้องการใช่ไหม แต่ไอ้ต้นมันก่อนที่จะมาเป็นผลน่ะ มันมีอะไรมาให้รู้บ้างที่จะทำให้เกิดผลตรงนั้น มีสเปค มีความต้องการอะไรมาบอกก่อนหน้านั้นไหม ให้เตรียมข้อมูลไว้หรือเปล่า หรือว่ามาบอกวันนี้แล้วต้องการเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย บางทีมันหาไม่ทันไง ถ้าเป็นของที่เคยซื้อกันแล้วประจำประจำโอเคมันมีราคา แต่ครูก็ขอให้คุณอัปเดตราคาทุกๆ3เดือนทุกๆ6เดือนกับตัวสินค้าที่เคยซื้อแล้ว มันจะทำให้คุณทำงานง่ายขึ้น ไม่ต้องมัวมาถามแต่ละครั้งที่เซลล์ถามคุณ แต่ในกรณีที่มันเป็นของใหม่ๆ จะมา fix เวลาว่าภายใน1ชั่วโมงนะ ภายใน2ชั่วโมงนะ ครูว่ามันก็ไม่ใช่ที่ปะ หัวข้อที่จะเอามาประเมินสำหรับเซลล์มันก็นี่แหละเรื่องราคา ขอราคาให้ทันตามกำหนดเวลาที่เขาต้องการ ตั้งหัวข้อ KPI มาแล้วว่าราคานี่แหละที่มันจะวัดผลชั้นครูจะอธิบายให้ชัดเลยว่ามันจะทำยังไงให้มันเกิดผลตรงนี้ ทำยังไงให้มันดูน่าเชื่อถือ คุณก็ต้องมี record ต้องมีข้อมูลสอบกลับได้ คุณตั้งหัวข้อนี้เป็น KPI บอกว่าฉันจะขอราคาให้คุณได้ภายใน 1 ชั่วโมง มันก็ต้องมี record เอกสารอะไรมาบอกไอ้1ชั่วโมงนั้น อาจจะเป็นเซลล์ส่งเมลมาหาคุณจับเวลาเลยว่าเท่านี้ปริ้นอีเมลนั้นเก็บไว้ แล้วพอคุณได้ราคาคุณก็ส่งกลับโดยทางเมล ก็ปริ้นอีเมลนั้นเก็บไว้เหมือนกัน ก็เอาอีเมลที่เขาส่งมากับอีเมลที่คุณส่งไปมาดูว่าราคามันทันไหม อีตรงนั้นแหละคือข้อมูลดิบที่มันจะเอามาวัดผล คุณต้องทำถึงอย่างนี้เลย ถ้าคุณจะใช้ KPI ตัวนั้นเป็นวัดผล ทุกๆ KPI คุณต้องมีข้อมูลย้อนไปย้อนกลับที่มันหากันได้ มันถึงจะเรียกว่า KPI ที่ถูกต้อง แล้วครูจะบอกคุณไว้เลย ถ้าเกิดคุณจะวัดผลในแผนกตัวเองอ่ะ คุณต้องมานั่งดูก่อนว่าแผนกคุณน่ะขาดอะไร ขาดอะไรดูได้จากไหน ก็ดูได้จากคนที่มาติดต่อคุณว่าเขาต้องการอะไรจากคุณ คุณก็เอานั้นแหละมาตั้งมาพัฒนาให้มันดีขึ้น แต่เวลาตั้งก็ต้องดูด้วยว่าคุณทำได้ไหม บางทีทฤษฎีกับปฏิบัติมันไปกันไม่ได้ไง อันเนี้ยครูฝากไว้ ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆ พัฒนาตัวเองเยอะๆนะคะ ทำจัดซื้อต้องเก่งจัดซื้อ ครูหวังอย่างนั้นจริงๆ ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้จากใจ Kruthanya ค่ะ